สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับผมนนท์นะครับ แล้วก็ยายวันนี้เราจะมากินตำ ตำมะม่วง
ตำมะม่วงใส่ทะเลใส่
ทะเล มีปูมีกุ้ง
ปู
ปูกับกุ้ง <laughs> สองอย่างครับ แต่ว่าไม่มีหอยครับเป็นอันนี้เป็นตำมะม่วงครับ คุณผู้ชมนี่ โอ้ อันนี้เป็นตำมะม่วงครับ นี่ น่ากินมากเลยยายมายายกินกัน มาครับคุณผู้ชมหาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับ
มีปูด้วย
อันนี้เป็นวันนี้มี
มีปู
เขาเรียกว่าขนมเส้น
น้ำ น้ำเส้น
ข้าวปุ้น <laughs> มากินเลย
กินตำมะม่วงใส่กุ้งด้วย
ตำบักม่วงครับทุกคน บรรยากาศเที่ยงๆแต่แต่ผมลงกลางคืน <laughs> นี่ครับ
อ่ะ
อืม อืม
อือหือ อร่อยค่ะ
อันนี้ผมฉลอง สามหมื่นซับไปเลยครับ เพราะว่ามันใกล้จะถึงแล้ว <laughs> ผมก็เลยฉลองล่วงหน้าไปเลยครับ
กินทั้งปูทั้งกุ้งเลย
นี่ครับ
ออกไปไหนไม่ได้
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมซื้อไว้แล้ว ซื้อตุนไว้นานแล้วครับ แต่ว่ามัน ผมไม่กล้ากินดิบครับ ผมก็เลยลวกเอา นี่ก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับ อืม ขนมเส้น
ขนมเส้นต้องเอามักกะน้ำก่อน
มีปูม้ากับกุ้งครับวันนี้สองอย่าง
จะได้ไหน
ทำอะไร
เอามักกะน้ำก่อน
น้ำอะไร
น้ำส้มตำ
อ๋อ น้ำส้มตำอยู่ข้างล่างทุกคน ผมเอาขึ้นมาข้างบนไม่ได้ มันมันจะไหลครับ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เส้นมะละกอนะครับ มันเป็นเส้นมะม่วง บักม่วง
อ่ะ
อืม อืม อืมนะครับ อ๋อ อืม
ตำมะม่วงอร่อยเลย
ข้าวเที่ยงครับ อันนี้ยายตำครับ แซ่บมาก
ออกไปหากินข้างนอกไม่ได้ต้องทำกินเอง
ใช่ครับ อยู่บ้านก็ดูคลิปผมครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วย <laughs> อืม
เพิ่งหายปวดฟัน
อืม อืม
อืม อร่อย ลำเป๊ะ
เผ็ดแน่ๆ ไม่น่าบอกยายเอาเผ็ดๆเลยครับ เผ็ดจริงๆครับ อืม อืม โหเนาะ
นี่
กินได้ก่อน
ได้เจ็บเขี้ยวกินเลย ฟันยังไม่หายเลย
ตามถามแม่ว่าแม่กินได้ก่อน
ได้อยู่
<laughs> นี่ครับคุณผู้ชม ปูม้า อันนี้ลวกหน่อยหนึ่งได้มั้ยก่อนแม่
อืมบอกว่า
อืม
ตรงนี้กินนิบก็ได้
อืม อร่อยครับ อืมเก็บกล้ามมันไว้
ยายเคี้ยวไม่ค่อยแหลก
อะไร
มันเจ็บฟันอยู่
อืมแต่ผมกินได้สบายเลยครับ นี่ อืม
ตะกี้ของอันไหนวะ
ฮะ
ของอันไหนวะตะกี้
อะไร
มันเต็มปีเลย
อืม
มันเต็มไหม
ไข่
เออว่ะ
คำใหญ่ๆ
เอาใส่น้ำมันก็หรอ
เออเอาใส่เนี่ยแหละเป็นยัง อืม
มีหรือ มีลวกไปหมดเลย
หาข้าวมานั่งกินด้วยกันครับ อืมกุ้ง อืม
มาเด้อมากินกับยายมันเต็มเลย
ตอนแรกผมกะจะเก็บไว้ฉลองสามหมื่นซับ แต่ว่ากลัวของมันจะเสียผมก็เลยทำก่อนเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับล่วงหน้าไปเลย กุ้ง อืม นัว นัวมากเลยส้มตำ
อืม
ฝูงบินต่ำมาแล้ว
ฮะ
แมงวัน <laughs> ตำมะม่วงครับ อืม อืม ยายกินเลย ไม่กินน้ำเหรอ ยายกลัวท้องเสียครับ <laughs> วันนั้นตำไปรอบหนึ่งตำมะม่วงเนี่ยแหละยายกินน้ำ <laughs> แต่ผมผมกินได้ กินบ่อยแล้วครับ บักม่วง
ยายเคี้ยวยังไม่ค่อยถนัดยังยังเก็บฟันอยู่
อ๋อเป็นไร
เหงือกบวม
อืม ไม่ไปหาหมอ อืมไม่กล้าไปโรงพยาบาลอีกครับ โควิด
ลองตำกินดูสิมะม่วงอร่อย
อืม อันนี้มะม่วงอย่างก็แม่ที่ห้องต่ำ
เขียวเสวย
เขียวเสวยครับ จะมาออกจะเปรี้ยวหน่อยเนาะ นี่ครับปูปูปูม้า
นี่ ปู บี
อืม
เอ้ย ปู อืม
อะไรทำอะไร
ปูตัวใหญ่
เออเขารู้ละ <laughs> อืม
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะ
ใช่ ผมจะพยายามทำคลิปดีๆ ให้คุณผู้ชมดูครับ กดไลค์ให้ผมด้วย กดติดตามด้วยครับ <laughs> นี่ อืม อืม
แซ่บนัว <laughs>
แซ่บนัวข้าวคั่วสองถุง <laughs> อืม
กุ้งกุ้ง
กุ้งก็อร่อย ไม่กินอ่ะ
เยอะแยะกุ้ง
โอ้ยปลอนอยู่ตะปืนเนอะ <laughs> ก็ว่าหายไปไหนหมดครับมันมีตั้งเยอะตอนแรก อยู่ข้างล่าง อืมอืมจิ้มน้ำ
ไหนยายลองกินปูเลย
ปูก็อร่อย
อือหือ อือหือ
แกะดีๆมันแข็งนะ
ไม่แข็ง
เออ ลองชิมดู
กินแล้ว
อร่อย
ลำเต๊ะเต๊ะ
อีกสักสองสามคำก็พอแล้วครับเผ็ด เผ็ดจริงๆครับ อร่อย
ยายชอบกินกล้ามมัน
กล้ามเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดแต่มันแกะยาก พาเข้ามากินด้วยกัน ตำบักม่วง อืม นั่น <laughs> หายไปไหนหมดแล้ว ขอกินน้ำก่อน
นี่ ปู กุ้ง
อืม อืม หล่น ขอคำสุดท้ายครับก่อนจากลาเผ็ดจริงๆครับวันนี้ ยายเผ็ดเนาะ
เผ็ด
ดูหน้ายายครับทุกคนเหงื่อออก กุ้ง
กินข้าวปุ้นก่อน
อืม แซ่บมากวันนี้ยายส้มตำฝีมือยายสุดยอด โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย